ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพฉากนี้ พบการแสดงของ พระเอกวิชาญหลานสมชายวงเทวันสวมบทเป็นเจ้าสนอง สนองนั้นเป็นคนขี้เหล้าเมายาประจำหมู่บ้านเอื้อมละอาทุกพื้นที่เมื่อเจอเจ้าสนอง
สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า
ปรบมือสร้างความแรงใจครับ
ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาจองตัวมัวดีรอทำไมเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะพี่ ทำรอรอดีๆเป็นโอกาสดีรีบเสียกลัวผิวพรรณหน้าตาสดใส เรื่องของหัวใจนั้นชัวร์
พร้อมด้วยดาวตลกหมูตุ๋น
รักน้องไม่ต้องปวดหัว
ส้มแป้นวงเทวันนะ
พ่อไม่กลัวอย่ามัวมูมา สาวแล้วจ้า สวยแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาติดตาม
มึงจะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหเมาเว้ย
เชิญมาตรีตาจองรีบเป็นเจ้าของกันเสียไวๆทำมองมองไม่ไม้เจอคนถูกใจอย่าไปมองข้ามรีบไวหนุ่มใหญ่จะชนนะอายะจนเช้าชามเย็นชามไม่ถือไม่ยือไม่ยามพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉัน
เหล้ามันหล่นเมา
สาวแล้วจ้า สวยแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาคุยกัน ฮะฮิฮะ
เต็มที่เลยเพื่อน เฮ้ยแฟนคือมาเว้ย
ทำเป็นบัวบางใบมัวเอาแต่อายใครเขาช่วย รอบุญนำอำนวยดวงสุขทุกหวยร่ำรวยหรือนาน รักจริงทุกสิ่งไม่เอา คำเช้าให้เรารักกัน รักเขาอย่าเอาแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอ สาวแล้วจ้า สวยแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ
ขอบคุณแม่ทวีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงคนรักวิรดาวงเทวันหน่อยแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทำเป็นบัวบางใบมัวเอาแต่อายใครเขาช่วย
ขอบคุณครับ
รอบุญนำอำนวยดวงสุขถูกหวยร่ำรวยด้วยนาน รักจริงทุกสิ่งไม่เอาคำเช้าให้เรารักกัน รักเขาอย่าเอาแต่ฝัน
ขอบคุณครับแม่ทวี
ไม่ทันการมันน
อันนี้มีด้อมด้วยเหรอ
เกินรอ
ด้อมคุณแม่
สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า
หนูรับรางวัลลูก
ข่าวด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณ ดอมแม่นะครับขิงวิชาญวาทินขอบคุณบ้านสิงโตด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ด้อมฉันมาจากราชบุรีองค์หญิงเรืองรอง
ขอบคุณ
ใคร
แฟนๆวงเทวันด้วยนะครับ
คุณ ชาวชะอำนะครับคุณน้องนะ
ขอบคุณครับ สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ ทำเป็นบัวบางใบมัวเอาแต่อายให้ใครเขาช่วย รอบุญนำอำนวยดวงฟุกถูกหวยร่ำรวยหรือนั้นรักจริงทุกสิ่งไม่เอาอะคำเช้าให้เรารักกันรักเขาอย่าเอาแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอ สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอสวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า ขาวด้วยนะ อย่าช้า รีบมา สู่ขอ
นี่ก็เป็นสาวเต็มที่แล้วเนาะครับ
การแสดงจากพระเอกวิชาญหลานสมชายวงเทวันครับ
อร่อยถูกลิ้น ผมเลย กินเหล้า คืนนี้ ขอ เมา อ่อน เมีย
เอาสักคืนนี้
อย่าถือสานะ ขอเมาสักคืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพิ่มอารมณ์หน่อยเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
เอาสักทีไหมเนี่ยเราเหลือง
นั่ง นั่งมองอยู่ข้างๆเนี่ยตาแวบแวบอยู่เนี่ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อร่อยถูกลิ้น เลยกินเหล้า คืนนี้ ขอเมา อ่อนเมีย พอตื่นบ่ายๆผมก็ได้จิบเบียร์ตื่นค่ำคลอเคลียเหล้าขาว ทั้งเหล้าฝรั่งอีกทั้งเหล้าไทย ผมเคี้ยว ยันใบกระท่อม
ไอ้ที่มึงเมาเนี่ย
เพื่อนฝูงเรียงรายมากมายมาล้อมถ้าตื่นเช้าก็พร้อม กินเหล้า จะกินทุกวันเพราะสัญญาไว้
ไอ้นี่มากระทิงแดง
เฮ้ยมึงร้องแข่งกับพ่อแสวงเลยเหรอเนี่ย มีหึง
กูมีพ่อแหวงเป็นไอดอล
อ๋อ โอ้ย
บุย
ให้พ่อเขาคนเดียวพอ
ไอ้หนูแล้วนี่ไอ้นี่มากับลูกนี่มากับทิงแดงแม่เธอตั้งนานเลยโง่ใจ
จะดื่มทุกวัน เพราะสัญญาไว้ ว่าชาตินี้ ผมจะไม่ เลิกเมา
มันเลิกไม่ได้หรอกมันอยู่ในสายเลือด
แล้วลงทุนมาเยอะจะไปเลิกทำไม
ชื่นใจ
นี่คิงเขาว่าความลับไม่มีในโลก
ทำไม
คิงรู้อะไรเปล่า
เรื่องอะไร
กรัตนาแม่เม
รัตนา นางเอกเก่าเหรอ
แอบไปได้ก็ตะแหวงมาเลย
เฮ้ย
แม่ประ
มึง
ประคองรถกันป้อเลยบอกไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวฉันดังเองเดี๋ยวฉันดังเอง
เฮ้ย มึงไปรู้ข่าวนี้มาจากไหน
ไป
เออ
แม่แอบดันกันตอนไหนไม่รู้
เขาอุตส่าห์ปิดข่าวเอาไว้
ปัก
เหรอ
ทีเดียวเขาเรียกไม่ใช่เมีย
จริงปะนะแล้วพอแหวงเขาบอกว่านี่ทำไมได้รัตนาหรือจิ้งหรีดนะ
เออ
เขาจะขอทวีป
เฮ้ย
เขาต้องเอาคนนะพ่อ
มึงนี่นะไอ้จังไหล
เฮ้ย ของเขา
เอาของเขาเหรอ
ของเขา
แล้วพอแหวงมาดูอย่างเงี้ยกูก็เล่นเกรงไปหมดนะ
ใช่
เก่งเยี่ยวเหนียว
นี่นี่กูถามจริงอะเขามาดูชาละวันคืนนั้นป่ะ
เอาพ่อเอา เอารัตนาไปเลย
พ่อเขามาดูชาละวัน
พ่อแหวง
เป็นไงตะวันเป็นไง
ได้ดูไลฟ์สดชาละวันไหม
พ่อได้ดูไหมแล้ว
ผมเอาเรื่องชาละวันของพ่อแหวงมาเล่นแต่ว่าตอนนี้ชาละวันโดนคิงคองล่อไปซะแล้ว
ท้องพ่อท้องเล่นไม่ได้
ขอบคุณมาก
บอกบอกกันที่งานใดเล่นงานไหนฝนตกงานนั้นทุกงานเลย
อะไรใครบอกเล่นงานไหนฝนตกงานนั้นนี่เอาไปตั้งตรงที่กูนั่งฝนตกกูเปียกนั่งไม่ได้เลย
มึงไม่ย้ายที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณด้อมวาคินนะครับแล้วก็ด้อมวิชาญด้อมลุงจุ้งนะครับแล้วก็แฟนๆวงเทวันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับที่เอ่อมาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
อันนี้จะเลิกแล้วใช่ไหม
ยังยังไม่เลิก
ยังไม่เลิก
ชีวิตของข้าสนอง
ชื่ออะไรนะ
สนอง
ผู้ชื่อเก่าจังเลย
มึงชื่ออะไร
จำนอง
ทุย
ไอ้หนุ่มจำนำ
ชื่อมึงนี่ไม่น่าคบเลยนะ ชีวิตข้าสนอง ตื่นมาก็กินเหล้า
เอา
ก่อนนอนก็ต้องกินเหล้า
อ่า
ใช้ชีวิตอย่างสัมมาเลเทเมาไปวันๆจะแคร์ใคร ในเมื่อใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมันไม่ได้ เกลียดที่สุดคือความจน เพราะความจนมันทำให้ข้าสนองลำบากยากเข็ญ ตั้งใจว่าสักวันหนึ่ง จะวิ่งหนีความจนให้จงได้ เพราะความจนมันทุเรศทุรัง
เออ
เมื่อวานนี้
เออ
แม่น้อยหนาให้ตังค์ไปซื้อเบียร์
อ๋อ
ตอนนี้เบียร์ค่าใกล้หมดแล้วจะไปยืมตังค์ พี่เนหน่อยพี่เนนะเป็นพี่ชายข้าสนองแต่พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ ทำไม
บอกตามตรงเลยนะ ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่
อ๋อไม่ลง
วันนี้จะไปแกล้งลองใจ ยืมตังค์หรือว่าขอตังค์พี่เน
เออดีเหมือนกัน
และพวกมึง
ว่าไง
คอยดูนะ
เออ
ถ้าหากว่าพี่เนไม่ให้ตังค์กูไอ้น้องไปซื้อเหล้า คืนนี้ มีมวย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยวางวางวางไว้
หวังไปขอตังค์เสน่ห์ผู้เป็นพี่
วางไงแล้วกลัวผมไม่รอด
จะเอาเงินจากเสน่ห์นั้นไปซื้อเหล้า
เดี๋ยวมึงกับกูต่อยกัน
ชมกันต่อที่